เช็คด่วนวันนี้ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝนตกหนักวันแรก เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง เคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนาม ด้านหน้าของหย่อมความกดอากาศต่ำ จะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ วันนี้ฝนตกวันแรก พื้นที่ถัดไปได้แก่ภาคเหนือ แนวโน้มสภาพอากาศจะเป็นเช่นไร ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะสภาพอากาศของประเทศไทยในวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมวันแรกซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเตือนอากาศค่อนข้างแปรปรวนขอให้พี่น้องบริเวณประเทศไทยเตรียมรับมือมีฝนตกเพิ่มขึ้นพี่น้องเกษตรกรที่ตากพืชผลทางการเกษตรไว้เก็บก่อนที่จะมีฝนเกิดขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงค่ำวันนี้เริ่มตั้งแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด่านแรกหลังจากนั้นจะเคลื่อนมาปกคลุมที่ภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคเหนือและภาคใต้ตอนบนตามลำดับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนล่างจะเคลื่อนตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนเข้าสู่ทะเลอันดามันตอนบนประกอบกับมีแนวลมพัดสอบมีลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมที่ภาคเหนือขอให้พี่น้องเกษตรกรเตรียมป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยสภาพอากาศของประเทศไทยในแต่ละภาคในวันนี้ยังมีฝนเกิดขึ้นและมีอากาศเย็นในช่วงเช้าค่อนข้างแปรปรวนช่วงเช้ามีอากาศเย็นช่วงกลางวันจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นค่ะบริเวณภาคเหนือในวันนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสิบของพื้นที่คาดว่าจะมีฝนที่จังหวัดตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ส่วนใหญ่อุณหภูมิช่วงเช้าตอนบนจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสบนยอดดอยยังคงเป็นอากาศหนาว แปดถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสส่วนช่วงกลางวันอุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงเช้ายังมีอากาศเย็นมีฝนได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่มากกว่าภาคเหนือเพราะเป็นด่านแรกที่ลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้าปกคลุมคาดว่าจะมีฝนที่สกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ ยี่สิบ เจ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บนยอดภูอากาศเย็นจนถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลาง มีเมฆเป็นส่วนมาก มีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ คาดว่าจะมีฝนที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม ส่วนใหญ่ด้านหน้าเทือกเขาบริเวณฝั่งตะวันตกของภาคกลาง จะมีฝนตก อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็วประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ ได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่ชุมพรขึ้นมา ทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวน มีความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีลมตะวันตกเฉียงเหนือและลมตะวันออกเฉียงใต้ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไป ทิศทางของลมแปรปรวน พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนใหญ่จะตกในจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ทิศทางของลมแปรปรวน พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่กระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงเหนือ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่ง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆเป็นส่วนมาก มีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยี่สิบเก้า ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม แนวลมพัดสอบจากลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคเหนือจะเริ่มมีสัญญาณฝนเกิดขึ้น รวมทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้ตอนบน วันนี้ร่องมรสุมจะปกคลุมบริเวณดังกล่าว พาดผ่านเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง และทะเลอันดามันตอนบนปริมาณฝนที่จะเพิ่มขึ้นระยะนี้จะอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่เกือบทุกภาคเลยค่ะ ติดตามอัปเดตเส้นทางของพายุบริเวณทะเลอันดามันฝั่งตะวันตกของไทย เริ่มเคลื่อนเข้าใกล้บริเวณชายฝั่งประเทศอินเดีย ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนาม ส่งผลให้รัศมีของหย่อมความกดอากาศต่ำคือด้านหน้าของหย่อมความกดอากาศต่ำนำพาความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลางและภาคใต้ตอนบนร่องมรสุมเคลื่อนตัวลงมาปกคลุมบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ทำให้เกิดฝนตกบริเวณดังกล่าวค่ะ ส่วนภาคเหนือในวันนี้ยังมีฝนน้อย เข้าสู่ช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะมีฝนที่ภาคเหนือตอนล่าง บริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ มีโอกาสเกิดฝน ส่วนในวันนี้ตกมากที่สุดจะอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนาม และเคลื่อนมาปกคลุมบริเวณอ่าวไทย ในวันที่ สามสิบ ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปริมาณฝนจะกลับมาตกหนักบางแห่งบริเวณประเทศไทยค่ะ พี่น้องเกษตรกรเตรียมป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาคม ไปจนถึงประมาณวันที่ สอง พฤศจิกายน ซึ่งฝนยังคงตกต่อเนื่องไปจนถึงบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ยังมีโอกาสเกิดฝนตกต่อเนื่องไปอีกจนถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน พายุที่อยู่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตกใกล้กับประเทศฟิลิปปินส์จะเคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ประมาณวันที่ หก พฤศจิกายนและคาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นอาจเป็นพายุโซนร้อนเมื่อพายุเจอกับมวลอากาศเย็นหรือลิ่มความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามและทะเลจีนใต้พายุหากเคลื่อนขึ้นที่สูงจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วซึ่งเส้นทางของพายุจากโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ คาดการณ์ว่าจะเคลื่อนผ่านบริเวณเกาะไหหลำเข้าสู่อ่าวตังเกียบริเวณภาคเหนือด้านหน้าของพายุอาจมีฝนเกิดขึ้นอีกครั้งช่วงวันที่ สามสิบ ไปจนถึงวันที่ สาม พฤศจิกายนมีฝนรอบแรกและพื้นที่ถัดไปเมื่อมีพายุเคลื่อนเข้ามาบริเวณภาคเหนืออาจมีฝนอีกครั้งเมื่อพายุผ่านมาที่บริเวณเกาะไหหลำในช่วงประมาณวันที่ เก้า ไปจนถึง สิบสอง พฤศจิกายนค่ะช่วงประมาณ ศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้ายังมีมวลอากาศเย็นไอโซบาที่ หนึ่งพัน สิบสี่ถึงหนึ่งพันสิบหก พาดผ่านที่ตอนบนของภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้บริเวณจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ มีอากาศเย็นในช่วงเช้า และภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลย หนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำพู บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มีอากาศเย็นในช่วงเช้าค่ะปริมาณฝนในช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้า อาจมีฝนเล็กน้อยที่จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และนครราชสีมา ส่วนภาคกลางจะมีฝนเล็กน้อยใกล้กับแนวชายฝั่งคือจังหวัดสมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าที่ชลบุรี ระยอง ส่วนจันทบุรีและจังหวัดตราดจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ช่วงประมาณศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้า ภาคใต้ฝนตกหนักบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประมาณศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้าตั้งแต่อำเภอบางสะพาน บางสะพานน้อย จังหวัดชุมพรฝนตกหนักที่ปะทิว ท่าแซะ อำเภอเมืองชุมพร สวี ส่วนที่หลังสวนละแมมีฝนเล็กน้อย จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีฝนตกหนัก ช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้า ท่าชนะ ชัยยา วิภาวดี เกาะสมุย ดอนสัก จังหวัดนครศรีธรรมราช ขนอม สิชล ท่าศาลามีฝนตกหนัก ศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้า ส่วนจังหวัดพังงา จะมีฝนตกที่คุระบุรี ตะกั่วป่า จังหวัดระนอง อำเภอเมืองระนอง สุขสำราญ กะเปอร์ ภาคใต้ตอนล่าง จังหวัดตรัง มีฝนเล็กน้อยที่อำเภอเมืองตรัง สิเกา กันตัง ย่านตาขาว จังหวัดพัทลุง อำเภอเมืองพัทลุง เขาชัยสน บางแก้ว ปากพยูน ตะโหมด กงหลา จังหวัดสตูลมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองสตูล ควนโดน ท่าแพ จังหวัดสงขลาด้านหน้าเทือกเขา มีฝนเกิดขึ้นที่สะเดา นาทวี สะบ้าย้อย จังหวัดยะลามีฝนเล็กน้อยที่ยะหากาบัง ทานโต จังหวัดนราธิวาสจะมีฝนที่ยี่งอบาเจาะ อำเภอเมืองนราธิวาส ศรีสาคร รือเสาะ ส่วนปัตตานี อำเภอปานาเระ สายบุรี จะมีฝนเกิดขึ้นบางแห่งค่ะฝนตกหนักบางแห่งช่วงศูนย์นาฬิกาจนถึงช่วงเช้า เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเรียบชายฝั่งอยู่ที่ประเทศเวียดนาม บริเวณใกล้กับเวียดนามคือทะเลจีนใต้มีฝนตกหนักมาก ติดตามอัปเดตโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ฝนสะสมในเช้าวันนี้ ประเทศไทยได้รับอิทธิพลจากด้านหน้าของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อยู่ชายฝั่งประเทศเวียดนาม ทำให้ปริมาณฝนเริ่มตกกันตั้งแต่ช่วงเช้า ในจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยะโสธร ร้อยเอ็ด สุรินทร์ บุรีรัมย์ จังหวัดอุบลราชธานีเริ่มมีฝนตั้งแต่โขงเจียม ศรีเมืองใหม่ พิบูลมังสาหารเดชอุดม สิรินธร บุญทริก น้ำยืน นาเยีย สำโรง อำเภอเมืองอุบลราชธานี ม่วงสามสิบ เขื่องในเหล่าเสือโก้ก ดอนมดแดง ฝนจะตกไปจนถึงตระการพืชผล ฝนตกหนักมากที่สุดจะอยู่ที่โขงเจียมเดชอุดมนาเยีย สิรินธร ส่วนจังหวัดยะโสธรจะมีฝนที่ทรายมูล ป่าติ้ว อำเภอเมืองยะโสธร จังหวัดร้อยเอ็ดมีฝนที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ด เสรภูมิ ทุ่งเขาหลวง สุวรรณภูมิ หนองฮี จตุรพักษ์พิมาน จังหวัดมหาสารคาม วาปีปทุม พยัคฆภูมิพิสัย กุดรัง จังหวัดสุรินทร์จะมีฝนเกิดขึ้นที่สนมศรีขอรภูมิ อำเภอเมืองสุรินทร์ ขวาวสินรินทร์ ชุมพลบุรี จังหวัดบุรีรัมย์จะมีฝนเล็กน้อยที่สตึก บ้านด่าน อำเภอเมืองบุรีรัมย์ กระสัง ช่วงประมาณ ห้านาฬิกาฝนเริ่มตกที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนด่านแรกและอาจมีฝนตกหนักมากที่สุดช่วงประมาณ สิบนาฬิกาเป็นต้นไปในจังหวัดอุบลราชธานีครบทุกอำเภอและพื้นที่ถัดไปคือจังหวัดศรีสะเกษ ยางชุมน้อยกันทรลม อำเภอเมืองพายุ เบญจรักษ์ กันทรลักษ์ ไพรบึง ขุนหาญ ภูสิงห์ ปรางกู่ ห้วยทับทัน บึงบูร ศิลาลาด พื้นที่ถัดไปคือจังหวัดสุรินทร์ ศรีขอรภูมิ สังขะ บัวเชษ ปราสาท อำเภอเมืองสุรินทร์ พนมดงรัก กาบเชิง ประมาณ สิบห้านาฬิกาฝนจะตกหนักมากที่สุด เพราะอยู่ด้านหน้าของหย่อมความกดอากาศต่ำที่นำพาความชื้นมาปกคลุม สปป.ลาวมีฝนตกหนัก ส่วนประเทศไทยจะเริ่มมีฝนตั้งแต่จังหวัดนครพนม อำเภอปลาปาก วังยาง เรณูนคร ธาตุพนม นาแก จังหวัดมุกดาหาร บ้านใหญ่ คำชะอี อำเภอเมือง มุกดาหาร ดอนตาล นิคมคำสร้อย หนองสูง จังหวัดร้อยเอ็ด โพชัย โพนทอง เมยวดี หนองพอก เสรภูมิ ทุ่งเขาหลวง จังหวัดยโสธร อำเภอเมือง เลิงนกทา ทรายมูล ป่าติ้ว จังหวัดอำนาจเจริญ เริ่มตั้งแต่ชานุมาน ปทุมราชวงศา เสนางคนิคม อำเภอเมืองอำนาจเจริญ อำเภอพนา อำเภอลืออำนาจ หัวตะพาน วันนี้จังหวัดอำนาจเจริญจะมีฝนตกหนักค่ะ อุบลราชธานีช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะที่โขงเจียม พิบูลมังสาหาร อำเภอเมือง ม่วงสามสิบ เขื่องใน อำเภอเมือง ส่วนจังหวัดศรีสะเกษ กันทรารมยางชุมน้อย อำเภอเมือง พายุ จะมีฝนเกิดขึ้นค่ะ ตกหนักถึงหนักมากช่วงบ่ายจนถึงค่ำ บริเวณตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือจังหวัดนครพนม ส่วนสกลนครตอนล่าง ได้แก่อำเภอเมืองสกลนคร เต่างอย โคกศรีสุพรรณ จะมีฝนบริเวณดังกล่าวค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอนามน ห้วยพึ่ง เขาวง อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดมหาสารคาม อำเภอเมืองมหาสารคาม กุดรัง วาปีปทุม นาเชือก พยัคฆภูมิพิสัย ร้อยเอ็ด เริ่มตั้งแต่เมยวดี หนองพอก โพนทอง โพชัย อำเภอเมือง เสรภูมิ จังหาร ทุ่งเขาหลวง ตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบนาฬิกาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนเกิดขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะมุกดาหารนครพนมสกลนคร ตกไปจนถึงประมาณศูนย์นาฬิกาหลังจากนั้นปริมาณฝนจะเริ่มลดน้อยลง บริเวณภาคเหนือ วันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงบ่ายปริมาณฝนค่อนข้างน้อย มีฝนเกิดขึ้นด้านหน้าเทือกเขาคืออำเภออุ้มผางจังหวัดตาก จังหวัดกำแพงเพชร อำเภอคลองลาน ปางศิลาทอง คลองขลุง จะมีฝนได้เล็กน้อย เข้าสู่ช่วงค่ำประมาณ ยี่สิบนาฬิกา จะมีฝนเกิดขึ้นบางแห่งในจังหวัดเพชรบูรณ์ หนองไผ่ วิเชียรบุรี บึงสามพัน เป็นฝนเล็กน้อยค่ะ ภาคกลาง ช่วงประมาณ แปดนาฬิกา จะมีเมฆเข้ามาปกคลุมที่จังหวัดสุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี เข้าสู่ช่วงบ่ายประมาณ สิบห้านาฬิกาจะมีฝนตกหนักด้านหน้าเทือกเขา จังหวัดอุทัยธานี อำเภอลานสัก ห้วยคด บ้านไร่ จังหวัดกาญจนบุรี สังขบุรี ทองผาภูมิ ไซโยก ศรีสวัสดิ์ ฝนจะเริ่มตกประมาณ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป และคาดว่าฝนจะเคลื่อนตัวมาปกคลุมที่อำเภอเมืองอุทัยธานี หนองฉาง ทับทันสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดชัยนาท อำเภอเมือง วัดสิงห์ หนองมะโมง หันคา เนินขาม จังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอด่านช้าง หนองหญ้าไซ อำเภอดอนเจดี อำเภออู่ทอง จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอเมือง ห้วยกระเจ้า บ่อพลอย ท่าม่วง ท่ามะกา ศรีสวัสดิ์ ฝนจะตกไปจนถึงประมาณ สิบเก้านาฬิกาบริเวณภาคกลางหลังจากนั้นในช่วงค่ำจะมีฝนใกล้กับแนวชายฝั่ง ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ เป็นฝนปล่อยจนถึงจังหวัดนครปฐม สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยาค่ะ บริเวณภาคตะวันออกช่วงเช้า มีเมฆครึ้มเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกหลังจากนั้นในช่วงเย็น จะมีฝนปล่อยเกิดขึ้นที่จังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง เป็นฝนเล็กน้อย ฝนกระจายตัว ยังไม่มีพายุฝนฟ้าคะนองค่ะ เป็นฝนปล่อยเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ บริเวณภาคใต้ช่วงเช้ามีฝนใกล้กับแนวชายฝั่ง ประมาณ สี่นาฬิกาเป็นต้นไปประจวบคีรีขันธ์ อำเภอเมืองทับสแกบางสะพาน บางสะพานน้อย ชุมพร สวี หลังสวน ท่าแซะ ปะทิว ละแม พะโต๊ะ มีฝนเล็กน้อย ระนองมีฝนเล็กน้อยค่ะ สุราษฎร์ธานี ท่าชนะ ชัยยา ดอนสัก เกาะพะงัน เกาะสมุย จะมีฝนได้เล็กน้อย ส่วนที่พังงา ตะกั่วป่า ท้ายเหมือง ตะกั่วทุ่ง จะมีฝนในช่วงเช้าด้วย จังหวัดพัทลุง สงขลา ตรัง จะมีฝนได้เพียงบางเบาในช่วงเช้า เป็นฝนปล่อย เข้าสู่ช่วงประมาณ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปฝนกระจายตัวปกคลุมทุกอำเภอในจังหวัดชุมพร ส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เริ่มตั้งแต่บางสะพานน้อยค่ะ จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ฝนจะตกหนัก จนถึงปัตตานี และอำเภอเมืองยะลารามัน กรงปีนังกาบัง ยะหาค่ะ ส่วนนราธิวาสจะมีฝนเล็กน้อยที่ตากใบ สุไหงโกลก สุไหงปาดี ในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำค่ะ วันที่ สามสิบ ตุลาคม ลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือ จะพัดเข้าปกคลุมประเทศไทย มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลง ทำให้ความชื้นยังคงเหนี่ยวนำจากหย่อมความกดอากาศต่ำนั้นเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทย ฝนจะตกหนักถึงหนักมากที่ภาคใต้ เริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี พังงา นครศรีธรรมราช เตรียมรับมือวันที่ สามสิบ ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ส่วนภาคกลางนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี จังหวัดพิษณุโลก ภาคเหนือตอนล่าง อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร ตาก จะมีฝนตกหนักในวันที่ สามสิบ ตุลาคม เตรียมรับมือกันด้วยค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันนี้เริ่มมีสัญญาณฝนเกิดขึ้นตกหนักมากที่สุดในช่วงบ่ายจนถึงค่ำบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออก วันที่ สามสิบ ตุลาคม บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนกระจายตัวเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง ตั้งแต่นครพนม มาจนถึงจังหวัดมหาสารคาม อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ ภาคเหนือวันที่ สามสิบ ฝนมากที่สุดคือภาคเหนือตอนล่าง และช่วงดึกมีฝนเกิดขึ้นที่อุตรดิตถ์ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม บริเวณตอนบนของไทยยังมีฝนกระจายตัว เป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางและตกหนักได้บางแห่ง โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกตอนบน ด้านหน้าเทือกเขา ส่วนภาคใต้จะเหลือฝนเล็กน้อยในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ไปจนถึง สอง พฤศจิกายนนั้น บริเวณภาคเหนือยังมีฝนเกิดขึ้นได้บางแห่ง ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออก ฝนยังคงตกหนักได้จนถึงวันที่ สาม พฤศจิกายน เข้าสู่วันที่ สี่ พฤศจิกายน ยังมีความชื้นปกคลุมบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ส่วนภาคใต้ยังมีฝนตกช่วงบ่ายจนถึงค่ำเกือบทุกจังหวัด เตรียมรับมือกันด้วยค่ะ ฝนรอบนี้มาหลายวันเลยทีเดียวค่ะ เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ไปจนถึงประมาณวันที่ หก พฤศจิกายนค่ะ หลังจากนั้นในวันที่ เจ็ด ปริมาณฝนจะเริ่มลดน้อยลง แต่ยังมีอุณหภูมิในบริเวณประเทศไทยสูงอยู่ค่ะ เนื่องจากมวลอากาศเย็นมีเพียงกำลังอ่อนที่แผ่ลงมาปกคลุมเท่านั้นค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ